พี่น้องครับขากลับกรุงเทพนี่ ทีมแชมป์ได้มาพักชมสะพานข้ามแม่น้ำแคว ก็เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับที่สะท้อนให้เห็นถึงความโหดร้ายทารุณในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองไปหาข้อมูลกันและกันว่าตอนนั้นเกิดอะไร ตอนนั้นกองทัพญี่ปุ่นได้เข้ามาครับแล้วก็ได้เกณฑ์เชลยศึก ทหารจากอังกฤษอเมริกาออสเตรเลียฮอลแลนด์และนิวซีแลนด์ประมาณหลายหมื่นคน บวกกับกรรมกรชาวจีนเวียดนามอินโดมาเลไทยพม่าและอินเดียอีกจำนวนมากเนี่ยนะครับมาสร้างทางรถไฟสายยุทธศาสตร์ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นทางไปสู่พม่าครับ ซึ่งก็ต้องข้ามแม่น้ำแควใหญ่ การสร้างสะพานนี้ครับเต็มไปด้วยความทารุณของสงครามและก็โรคภัย แรงงานก็ โดนทารุณ อดข้าวขาดแคลนอาหารแล้วก็หลายหมื่นคนต้องเสียชีวิตครับพี่น้องครับผมอยากให้เรามองลึกลงไปนิดหนึ่งครับว่า ภาพเหล่านี้เนี่ยมันทรงพลังมาก มาวันนี้เราแค่มาถ่ายรูปกันขำๆสวยๆแต่เบื้องหลังนี่มันสุดแสนเหนื่อยแล้วก็โหดร้าย ได้รูปมันคือโบนัสครับ แต่พลังที่คุณจะได้ก็คือ ปัญหาวันนี้ของคุณจะใหญ่ขนาดไหนเนี่ยสมัยก่อนเขาโดนเกณฑ์มาทรมานมาสร้างสะพานจนตาย ดังนั้น ปัญหาวันนี้ เล็กๆใช่ไหม และมาวันนี้ ระวังของมีค่าให้ดีครับ เพราะว่าหมวกของหลานผม ได้จากเราไปแล้ว น้องพอลครับ หมวกมันหล่นไปตรงไหนอ่ะ
นี่มันกิ้งไปตรง
นี่ไง เนี่ยไม่รักษาของ bye bye อ่า bye bye หมวกแล้วครับเข้าไปแล้วครับ
ร้านขนมที่ฮอตที่สุดในไทยตอนนี้ เป็นร้านของนักกีฬาทีมชาติที่เจ้าของเนี่ย โอ้โห เท่สุดๆ และคนเสิร์ฟฮอตที่สุด ทุกคนที่มาต้องขอถ่ายรูป
อยากได้ลูกเสิร์ฟธรรมดาหรือแบบว่ากระโดดเสิร์ฟคะ
แชมป์จัดไป